ความกว้างก็ 7 นิ้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ปรับได้นะครับก้มหน้าได้แหงนขึ้นได้ เอามาดูด้านหลังครับ สั่งผ่านลาซาด้านะครับ ผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมสั่งเองเลยนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับ อยู่กับเด็ด ch อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็เป็นคลิปพิเศษนะครับ ก็เป็นคลิปผมจะมาแนะนำ พัดลมขนาดเล็กขนาด 7 นิ้วนะครับ ใช้สาย USB ในการจ่ายไฟ หรือว่าเรียกว่า พัดลม USB พัดลมตั้งโต๊ะ USB ขนาด 7 นิ้ว พัดลมไฟฟ้า พัดลมเหล็กดัดนะครับไปดูกันนะครับ ว่าข้างในจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ แกะดูกันก่อนนะครับ พัดลม USB นะครับถอดออกมาครับ นะครับ กล่องก็เป็นแบบนี้ ภายในกล่องไม่มีอะไรนะครับเอาเก็บไว้ก่อนนะครับมาดูหน้าตาของกล่องพัดลมครับ พัดลมเครื่องนี้ก็ราคาอยู่ที่ 76 บาทนะครับ ไม่รวมค่าขนส่งแล้วอยู่แต่ที่บริษัทนะครับ อยู่ที่ ส่วนลดนะครับ ของบริษัทอีกนะครับลดค่าขนส่ง นะครับหน้าตาก็เป็นแบบนี้ 79 บาทครับกับ USB mini fan ครับพัดลมขนาดเล็ก นะครับ ใช้ไฟจากคอมพิวเตอร์ได้นะครับ หน้าตากล่องครับนี่ครับ เป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวครับไปดูด้านในเลยนะครับ ใบรับประกันไม่มีเลยนะครับไม่ต้องถามหานี่ครับด้านข้างก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่เสียเวลาแกะดูกันเลยนะครับอ้าวภายในกล่องจะมีอะไรบ้าง ดึงออกมาเลยครับ อ้าวครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรนะครับว่างเปล่าครับใบรับประกันไม่ต้องถามหานะครับเอาเก็บกล่องไว้ก่อนครับหน้าตาพัดลมเอาตั้งดูครับ นี่ครับก็เป็นแบบนี้นะครับ ใบพัดเป็นเหล็กนะครับ ความกว้างก็ 7 นิ้วนะครับ ด้านหน้านะครับ ก็ปรับได้นะครับก้มหน้าได้ แหงนขึ้นได้ เอามาดูด้านหลังครับ ด้านหลังตรงนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับเอา1 0นะครับ0ก็ปิด1ก็เปิดเอา แล้วก็ตรงนี้เป็นสาย USB นะครับ แต่อะแดปเตอร์ ไม่มีนะครับ ก็เป็นสายเฉยๆนะครับ เราก็ใช้อะแดปเตอร์ของโทรศัพท์ เสียบเข้าไปได้เลย นะครับเอา แกะสายออกมาก่อนนะครับ วางไว้ก่อน หน้าตาน่ารักมากครับ จะเอาไปใช้กับ คอมพิวเตอร์ได้นะครับ เป่าความเย็นให้คอมพิวเตอร์เปิดฝาคอมพิวเตอร์ออกแล้วก็เป่าได้นะครับตัวนี้น่าใช้เลยทีเดียวนะครับ หรือว่าจะเป่ากับโน้ตบุ๊กก็ได้นะครับ เคลื่อนย้ายสะดวกครับน้ำหนักเบามากครับ น่ารักเลยทีเดียวนะครับ ลิงก์ในการสั่งซื้อครับผมก็จะแปะลิงก์ ไว้ที่ใต้คลิป ให้ท่านผู้ชมได้สั่งซื้อกันนะครับใครที่สนใจจะเอามาเป่า คอมพิวเตอร์ครับ เปิดฝาคอมพิวเตอร์เป่าความเย็น ให้คอมพิวเตอร์นะครับใช้งาน หนักๆนะครับทั้งวันทั้งคืนก็ตรงนี้ก็สะดวกอยู่นะครับ นี่ครับ สั่งผ่าน Lazada นะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิป ให้ท่านผู้ชมสั่งเองเลยนะครับ พัดลม USB พัดลมตั้งโต๊ะ USB ขนาด 7 นิ้วพัดลมไฟฟ้าพัดลมเหล็กดัด4ใบพัดใช้งานง่ายและ safety พัดลมขนาดเล็กพกพาได้ทนทาน ครับ บอกมันอย่างนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครรับคูปองก็จะได้ส่วนลด25 บาท แบบนี้นะครับกดรับคูปองได้เลยนะครับ สีก็จะมีอยู่4สีนะครับ มีสีดำสีเขียว สีฟ้าสีชมพู นะครับนี่ครับดูครับณตอนนี้ก็เอาสีเขียวสินค้าหมดครับ สีดำ สีดำมีสินค้าครับ สีฟ้าสินค้าหมดนะครับสีชมพูก็หมดนะครับตรงนี้ก็เหลือแต่สีดำนะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ สีดำก็โอเคเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวเราไปทดลองกันนะครับ ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เอาปลั๊กมาครับ เอาปลั๊กมา อะแดปเตอร์มาครับ นะครับ อะแดปเตอร์ชาร์จโทรศัพท์นะครับเอาเสียบเข้าไป เสียบแบบนี้เลยนะครับ ไฟพร้อมครับ เสียบปลั๊กครับ อ้าวเสียบปลั๊กไปแล้ว นี่ครับกดสวิตช์ตรงนี้ครับ อ้าวทำงานแล้วครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปดูความเย็นกันนะครับ7 นิ้วจะประมาณไหนนะครับ นี่ครับ เย็นครับเย็นใช้ได้เลยนะครับ ถ้าเอาไปใช้กับ คอมพิวเตอร์เปิดฝาคอมพิวเตอร์เอาพัดลมตัวนี้ตั้งเป่า ไล่ความร้อนอีกทีนะครับโอ้โหคอมพิวเตอร์นี้รับรอง ทำงานได้ทั้งวันทั้งคืนแน่นอนนะครับ หรือว่าจะมาเป่าส่วนตัวก็ได้นะครับเป่าใกล้ๆก็โอเคอยู่นะครับ มี ความเร็วมีระดับเดียวนะครับเปิดสวิตช์ก็ทำงานเลยนะครับ ถ้าใครได้รับคูปอง ก็มีส่วนลดในการขนส่ง ก็ไม่เกิน100นะครับ ถ้า ไม่มี คูปองไม่ได้รับคูปองก็100 กว่าบาทครับ เย็นนะครับ นี่ครับ เสียงดังอยู่นะครับ ก็โอเคครับขนาด7 นิ้ว นี่ครับ หน้าตาสวยๆเลยความเย็นก็โอเคครับ ขยับมาตรงนี้ นี่ครับให้ท่านผู้ชมได้ดู ครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ที่พาท่านผู้ชมมารู้จักกับพัดลมขนาดเล็กพัดลมพกพา พัดลม USB ก็ ใช้อะแดปเตอร์ ของโทรศัพท์นี่แหละครับ ต่อสายแล้วก็เสียบปลั๊กใช้ได้เลย ก็สะดวกดีนะครับ ท่านผู้ชมที่จะหาซื้อก็สั่งผ่าน Lazada ได้นะครับผมจะแปะลิงก์ ไว้ใต้คลิปให้ท่านผู้ชมก็กดลิงก์เข้าไป แล้วก็กดสั่งซื้อสินค้าได้เลยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปดีๆต่อไปของเรานะครับ เจอกันคลิปใหม่ครับขอบคุณครับ